แม้แต่อาจารย์เองก็ไม่ทันสังเกตเลย ฉันคิดว่าแบบนี้เนี่ยมันดีแล้วนะ มีคำพูดที่ว่าจะซ่อนต้นไม้ก็ต้องซ่อนในป่า เพื่อให้กลมกลืนกับชาวประมงแล้ว ก็ต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะ แต่น้องนางนวลมาเกาะอยู่เรื่อยเลย มันค่อนข้างจะลำบากนะ แต่ก็ ชินซะแล้วสิ <laughs> ฉันมาที่นี่เพราะว่าจะมีอุปกรณ์ตกปลานะ มันเป็นสถานที่พรางตัวที่ดีเลยใช่ไหมคะ ทัศนวิสัยก็ดี และก็ยังสามารถมองไปรอบๆได้ด้วย ลมก็ดี แถมยังไม่ร้อนจนเกินไป และฉันก็มีหมวกอันนี้บังแดดด้วย และ แถมยัง วันนี้นะ อาจารย์ ก็อยู่กับฉันด้วยนี่